ผ่าแดงเนาะทุกคนเนาะผ่าแดงก็คือจะเป็นยู่เครียดนี่ก็คือจะมีค่้ายคุมขังนักโทษเนาะว้าุกคนสุดยอดความงามทงคูนเบื้องหน้าไหมประกงกวงเนาะนี่ทุกคนห้ออ่อนลวเนาะยินดีต้อนรับสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนข้าสู้ซองกนกูร้องสาเนาะ ตอนนี้พวกเขามาหออตีนผูกําลังจะเดินทางไปเข้าไปไซส,สมบูรณ์เนาะแต่ว่าเราว่างทางมาห้องนี้มาพาทุกคนมาเบิรงวิวก่อนงามงามฮงคุณอันนั้นก็คือที่เห็นเป็นรุูปๆเนี่็คืออันนั้นน่าจะเป็นบ้านน้โมเนาะเป็นบ้านนโมแล้วก็ทางล่างที่เห็นไปนอันนั้นก็คือเป็นบ่อนที่ขาเจ้าขุดคนแห่อะไรทุกคนแต่ว่าก็อาจจะเห็นแดงบ่เห็นแดงเนาะกะมื้อน,นี้น้องอูจะพาทุกคนเข้าไปใน ัวแข่งไซสสมบูรณ์เนาะซึ่งน้องอู้บได้มาประมาณหนึ่งปีแล้วเฮามาเบิงกันมาภาพบรรยากาศอ่าหนึ่งปีที่ผ่านมากับตอนนี้ที่เป็นแนวใดแดมีอย่างเปลี่ยนไปแดเนาะแต่ว่าอากาศมื้อนี้ค่อนข้างที่จะแบบเป็นใจให้เฮาเนาะฟ้าบ่แดดแต่ว่าเอาเนาะน้องอู้ห้าห้องได้เลยว่าเมื่อแร็งนี้ต้องแบบฝนตกแน่นอนอันนี้เฮาเข้าไปหอไซส้สมบูรณ์ปุ๊บเนาะเฮากระซีอ่าไปหาฮงแฮมพักก่อนเนาะเอาเอากระเป๋าเครื่องนอนี้ไปไว้ก่อนแล้วเฮาจะค่อยสไปเลาะเที่ยวเนาะมื้อนี้กะ เขาขี่รถขึ้นภูมาก็ถือว่าสู้ตายอยู่เนาะเดี๋ยวพวกเขาที่พากันเดินทางขี่รถไปอีกอย่างไกก่อนเดี๋ยวเข้าใกล้ชีหอดตัวไปยินดีตอนท้าสู้แข็งใส่สมบูรณ์ละจะค่อยที่ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งไปอันนี้เขามาฮอดภูบ้านยาง บัดเจ้าดำแล้วนี่คือสีเขียวงามค่ะขณะโอ้ยแม่เขาเจ้ากำลังเริ่มไถ่นานี่นี่ป้าความว่างามทุกคนทงคูณอันนี้คือบ้านทงคูณนานะเมืองอนุวงศ์แข่งใส่สมบูรณ์ป้าเบ่งทุงหน้างามแท้างามว่าทุกคนน้องอูขี่รถมาฮอดข้างหน้าเนาะ อันนี้นี่ก็คือเขาเจ้ะเอิ้นว่าผ่าแดงเนาะทุกคนเนาะผ่าแดงก็คือจะเป็นยูเคเขียนนี่ก็คือจะมีค่ายคุมขังนักโทษเนาะเขาจะเอื้นว่าอ่าคุกผ่าแดงเนาะทุกคนเนาะอันนี้ผ่าตัวนี้ก็คือเขาจะเอิน้นว่าผ่าแดงอันนี้ยังเป็นบ้านทงคูนอยู่ยบ่อันนี้เป็นบ้านอย่างเขาเอ้นเป็นบ้านผ่าแดงไม่หรอเอื้นบ้านผ่าแดงเลยอยู่บ่โอ้อันนี้ก็คือเป็นผ่าแดงเนาะ งามงามนี่ทุกคนคุกกิ่แถวเดินล้วบันนี้ไปไนึงมันก็จะมีทางเข้าอ๋อไปนึงที่มีทางเข้าเดี๋ยวจะท่ายให้ทุกคนเบึ้งเนาะเิ็นแต่ท่ายอยู่บอกว่า <c oughs> เดีว่าเบิ้งเบิงบรรยากาศผ่าแดงก่อนนี่อันนี้คือผ่าแดงใส่สุมบูรณ์เนาะ 没错。 ้ว่นะี่อะภาสุดเทศบาลแข่งใส่สื้อผูดไก็ จะเป็น ừ, หัวโลนเนาะเออบุ่นเราต้องย่างขึ้นเทิงภูเรงจสชนะ มาฮอดเฮาก็มาเลือกพักยูอ่าเฮือนพักภูสี่สองเนาะยูกใกล้ๆก็หอรักเมืองมองนี้เนาะทุกคนเนาะตอนนั้นอูมาว่ายูคือว่ายังบหันเห็นหงให้อันนี่อันนี้ก็คือเป็นเฮือนพักภูสี่สองนี่อันนี้บูมีผู้โดยสปอนเซอร์เหรอเดอคือเฮาสปอนเซอร์ตัวเองเอาเงินทอนสปอนเซอร์ไปถ้าใหรมาอย่าลืมมาแวะพักเนาะ เขาเอาเครื่องมาไว้ก่อนเนาะรจนาเนาะเอารถเอาเครื่องมาไว้แล้วเขาก็จงค่อยซีไปเลาะลินเนาะห้องห้องเตียงคู่แสนแสนเจ็ดแสนเจ็ดสิบนาะทุกคนเนาะเขาโอเคราคาราคาโอเคเลยเขาเลือกห้องเตียงคู่เพราะว่าแ่นเขาเลือกห้องเตียงคู่เพราะว่าอันเขามาสองคนเคยนอนอยู่โรจนาบ่เคยเพราะบ่เคยไปตั้งเชียงเลยมเออเนาะเคยน นี่เพราะมันจะเห็นวิวมันจะเห็นวิวแบบตัวเมือ,องนะทุกคนนี่เออหนังสือมันิิปีนกับสิบสามปีนกับใส่ด้วยครับอไม่เตออย่ดิเอาขึ้นเทิงด้ เออสองแม่งแง่ปิดหนากากบังดูโอเคโยยังอยู่ด้วอืมโอเคโยแฟนเจ็ดเออเลสิอยู่โอเคอยู่เนาะของน้ำเออมีนรสนาเป็นเจ้าหญิงหนึ่งมือ <laughs> เอาเลือกเลือกเตียงเลยโอ้เอียงนั้นไอ้คำจะเตียงนี่เพราะมีปักเสียบซาโตรซาพิทเวียกนี่อันนี้คือ อาจจะจ,จับก่อนอาจาะย์จับ,จบนี่นน <View S 1> วิวโคตรดีจะเป็นวิวเทาพยา,ายามใส่แม่คือคนช่วงนี้อันโควิดระบาดมาหอวใหม่ก็เลยออกไปใส่พยาย,ยามใส่แม่วิวไรอยู่ไรฮาเปิด <to> ถือว่าโอเคนะสะอาดราคากับวันนี้อาจารยทำเพื่อนวันนี้โอ้ยล็อกยูต้องมาเลย ดูคนมันเปิดน่ะแถวกูเปิดมันต้องนิ่งปะออ่ามันต้องย่าอะไรพวกไข่เะยไข่พวกได้อย่าพายยาวสนี่เอาโอ้ยมันต้องขึ้นลงโอ้เห็นวิวก็ถ่ายวอยชีได้อันนี้จะเป็นวิวน้ำฝัวน้ำจังนึ่งนี่ เห็นวิวเห็นวิวแล้วกันเมื่อไรเขาไปกินซินดาดบ่ซินดาดเนาะนี่ซินดาดกิโลกรอยู่นี่ทานใกล้ๆเลยทานใกล้ๆเลยค่ะจอดบนหากระย่างไปคือแบบอันนั้นจะเป็ดีหยังนะโบฮู้คือกันเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นขี่รถไปเลาะลิ้นเนาะทุกคนเนาะอ่าห้องยูเห้อนพักฟูสี่สองราคาห้องเตียงคู่แสนเจ็ดสี่พันกีบต่อหนึ่งคืนเนาะ สนเจ็ดสิบกับประมาณอ่ะสามร้อยกว่าบาทเนาะสามร้อยกว่าบาทไม่นึงราคาห้องประมาณสามร้อยก,กว่าบาทเชื่อว่ากับบได้แย่่าก็บม่ได้แย่นะอ่ะ,อะเดี๋ยวมงสภาพผมก่อนเดี๋ยวมาเอาเครื่องไวก่อนทุกคนแล้วก็จังค่อยซีไปเลาะลินเนาะนี่ทุกคนก็คือราคาแสนเจ็ดสิบพันกีมีเข้าเซาอ,อีกเดยเออ,อเราาธรรมดาร,ราคานี้บไ่ได้เนาะต้องอัตัาสามแสน ขึ้นไปถึงจะได้กินขา้าวซาแต่ว่าอันนี้ถือว่าราคาค่อนข้างโอเคเลยนี่คูปองขา้าวซาอแสดงว่ามืออื่นเขาเอาอันนี้ไปแรกกินขา้าวซาเนาะแสดงว่าเขามาที <c oughs> ่ฮงแฮมเนาะคือเขาบูอูเอยบูฮูได้ว่าอันแบบนี่คือเห็นฮงแฮมมันค่อนข้างโอเคเลยเงินภักมันโอเคเลยก็เลยอันนั้นอนเนานะ <c oughs> ไปเห็นหน้ารจนาสัดๆเองเพิ่งดูจกปีละสิบสี่ละไปเดี๋ยวพักควันจักน้อยเดี๋ยวไปลิน หลังจากคล่ไปซอกบ้านทักมาได้เนาะเ่าก็สซี่พากันมาสระผมก่อนเนาะน,นี้เป็นห้างสระผมเอื้อเวียดคนเนาะห้างสระผมเวียดตัวนี้จะไปเมืองล่องแกง41กิโลไปล่องสาน84กิโลไปบ้านอ่าวกลาง13กิโลแสดงว่าจากอ่าจากเมืองอนุวงศ์ไปล่องสานเป็นระยะทางอยู่84กิโลทุกคน84กิโลสมมุติว่าจากล่องสานมาล่องแกง84อ่าลอย ร้อยร้อยเซาห้าทุกคนประมาณร้อยสาาห้ากิโลสะก่อนวันนี้มาสะผมอุ้ยฮานงามดีเว้ยตัดผมบอให้เอ้ยมันตัดผมให้บอเ,เอาตัดธรรมดาซื้อตัดผมย้อมผมสะผมว่าเด็ย สาวพันระผมสาวพันอันนี้เป็นฮานอยูไชสมบูรณ์เนาะถ้าใครได้ไปได้มาอย่าลืมมาแวะเนาะ<ม>อูสึกว่าโอเคเลยทีมีเฮ็ดเล็บเจียวตัดผมยิงตัดผมซ้ายยืดผมแล้วก็ซักคิว้วให้รจนามาเสริมสวยก่อนสักอย่างก็ได้ คนเห็นเห็นผู้บ้าวน้อยหันบ่นอนดังแดงดังแดงอยู่หันทุกคนคิดว่าจักเดือนน้องอูเห็นน้องอูคิดว่าหกเดือนที่จริงแล้วหากะสองเดือนผู้ใหญ่แหงเกิดมาแล้วอันนั้นเลยเนาะฮะผู้ยิงฮะ sorry i'm sorry ค่อยละคิดว่าเจ้าเม่นผู้ซ้ายเจ้าเป็นผู้ยิงเนาะนะคะ ยาวไปยาวเลยผมเรีนสายคุณยิงบอกผูชายะผม หลังจากที่พวกเขามาฮอดใสสมบูรณ์ปุ๊บเนาะอันดับแรกที่พวกเขาเห็นเลยก็คือไปซอกหาเง,งินพักเพื่อเอาเครื่องไปไว้และหลังจากนั้นพวกเขากลับไปซอกหาฮานซะผมเนาะเพื่อซะผมเพราะว่าผมเหนียวแหงคือขี้ฟุ้นมาเนาะฮานซะผมที่พวกเขาไปซะในมือน,นี้ก็คือเป็นฮานเวียดเนาะเพื่อกะซะค่อนข้างจะโอเคเลยเละราคาก็อยูที่สอวพันกีบเนาะ เธอนึงสาวขักีบอันนี้ก็เป็นบริเวณบ้านภูหัวสร้างเส้นทางที่พวกเราจะพากกันไปวังน้ําเขียวแล้ะก็ก่อนจะไปฮอดวังน้ําเขียวนี้เส้นทางตัวนี้ก็จะไปผ่านอ่าทำเจ้าจอนุวงศ์ก่อนเนาะซึ่งปัจจุบันนี้ก็ทำเจ้าจอนุวงศ์ขึ้นก็นได้แบบว่ามีการสถาปนาเอกเคอร์นอย่างก็แบบว่าปรับปรุงให้ดีขึ้นเนาะ ทางฝ้าขวามือเป็นน้ำหนองนี่เขาเอิ้นว่าหนองซ่วงเหือหนองมองนี้ก็คือเขาจาจะใส่ซ่วงเหือตอนซ่วงอันบุญออกพันษาขาเจาจะซ่วงเหือแล้วเส้นทางที่เขากําลังจะไปนี่ก็คือจะเป็นเส้นแยกไปเบื้องขวาจะเป็นไปบ้านเวียงทองเบื้องซ้ายจะไปเส้นทางวังน้ําเขียวแล้วก็จะไปออกลองแจ้งเนาะระยะทางจากตัวเมืองไซสสมบูรณ์ไปหาลองแจ้งประมาณ41กิโลเนาะทุกคนเนาะ ก็บอเท้ใจว่าเส้นทางนี้ดีบอรหรือบอดีเพราะน้องอู้กันยังบอเคยไปจากเถอตอนนี้ยังคิดลังเลยอยู่ว่าจะกลับขึ้นไปน้ำยอนแล้วไปเส้นทางเก้าที่เคยไปกับเพาะจอยบอรหรือว่าจะไปเส้นทางไหม่ที่เคยไปตัวที่ยังบอพันเคยไปนี่เนาะก็ยังคิดลังเลสองคิดสองใจอยู่รอท่าเบื้องเนาะติดตามกันได้เนาะการมาไซสมบูรณ์นี่กะไซสมบูรณ์กะเป็นเมืองหนึ่งที่อ้อมหอบไปด้วยภูเขาแล้วกะ อ้อมหอบไปด้วยภูเขาที่เป็นภูเขาหินปูนเป็นหน้าผาเนาะซึ่งจุดเด่นของไซสสมบูรณ์นี่น้องอูคิดว่าน่าจะเป็นธรรมชาติละก็อากาศเนาะเพราะว่าอากาศอยู่ไซสสมบูรณ์นี้ค่อนข้างที่จะเย็นตลอดปีแต่ว่าตกมาปีนี้กะค่อนข้างที่จะฮ้อนกวัวทุกปีตามคนอยู่ในพื้นที่เขาบอกเล่ามาเนาะ เส้นยูไสสมบูรณ์นี้สถานที่ท่องเที่ยวเด่นๆลักๆเลยก็คือจะมีผ่านิ่งเย่แล้วก็จะมีทํามเจ้าอนุวงศ์แล้วก็ภูหวโลนเนาะที่เป็นจุดสําคัญที่ไผ่มาก็ต้องขึ้นไปถ่ายรูปเพื่อเก็บภาพบรรยากาศเนาะแล้วก็ที่สําคัญการที่เราขึ้นไปภูหัวโลนนี่ก็คือจะเห็นวิวงามเนาะจะเห็นวิวสูงสเห็นวิวของเมืองอนุวงศ์เกือบ3 6 0อองศาแต่กระโบ แต่กระบมกแต่กระบมกเมื่อ360องศาเนาะแต่ถ้ายากเห็นวิวทั้งเมื่อ360องศาของเมืองอนุวงศ์ต้องขึ้นไปผ่านเนิ่งเยเนาะขึ้นไปผ่านเนิงเยะจะเห็นวิว360องศาเลยมีคนบอกน้องอู้ว่าถ้าไผ่มีดินตีนผาหรือมีนาตีนผานี้บอกเลยว่าปูกอย่างกบขึ้นปูกอย่างกะงามเพื่อนบอกว่าซิวไซสสมบูรณ์นี้อยู่บ้านน้องอูน้นี้ห้างจากไซสสมบูรณ์ประมาณ84กิโลแต่ว่าอาการนี้ แตกต่างกันคนละขั้วเลยเนาะอาการอยู่บ้านองอูจะหอนก่อนอยู่ใส,สมบูรณ์เนาะจะบคือกันแล้วยูพี่ก็คือจะฝนตกตลอดอยูล่องสานนี้จะโดนโดนตกเทื่อหนึ่งซะนั้นแล้วอ่าอากาศยูไใส,สมบูรณ์นี้จะคล้ายๆกับยูเสียงข่วงกับยูซ้ำเหนือเนาะเพราะว่าสังเกตเห็นได้ว่าปราชาสนยูเครียดนี้สามารถปลูกข้าวไก่น้อยได้เนาะเพราะว่าข้าวไก่น้อยนี้เป็นข้าวที่ ค่อนข้างที่จะปลูกยุคแขวงอื่นบค่คยไดส่วนหลายจะปลูกได้ยุ่ที่เสียงห่วงกับซ้ำเหนือเนาะแต่ว่ายุคไซสสมบูรณ์ก็ปลูกได้เช่นเดียวกันแล้วอายุไซสสมบูรณ์นี่ค่ะเจ้ากันยังมีมะข่ายมากมน่เนีเนาะเพราะว่ามันอากาศเย็ยนมันก็นเลยปลูกได้มะข่ายมากมันก่นก็คือเป็นพวกเชอร์รี่ดอยอะนะทุกคนภาษาไทยจะเอิ่นเป็นเชอร์รี่ดอยเนาะอากาศเมื่อนี้ที่น้องอูม,มาไซสสมบูรณ์กะบอกเลยเนาะว่าเป็นอากาศที่ค่อนข้างแบบว่า เย็นแล้วก็จะไปหนาวละใไกล้จะหอดหนาวละแล้วก็รู้สึกว่าสดซื่นแหงเนาะมาครั้งนี้ฝนกกำลังจะตกอีกเนาะน้องอูเลี้ยงมาตอนส่วงหน้าฝนย้อนว่ามันยากได้บรรยากาศที่เขียวๆให้ทุกคนได้เบิ่งแบบเห็นแล้วสบายหูสบายตาสินะนี่ตอนนี้พวกเรากำลังกำลังจะเดินทางไปหนองเขียวเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะว่าน้องอูกับรจนาจะพาทุกคนไปลิ่นใส่อีหยังจังใดกะ ฝากติดตามคลิปของพวกเขาไดเด้ er. อยังมีหลายๆคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งอยู่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนถ้าภัยมากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดซับสไคร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราใ้คลิปต่อไปบ๊ายบาย ตัวแขนแดนลาวทำอนุมงคือทานาบุรุษศาสตลาวสายนาน้าไหลโหมเต่าจากาสาวลาวห่วงสามาขีงามสาวเผ่ามงว่าทรงเหมือนดังดาลายามน้องว่าจ้าขวัภาษาสำเนียงเสียง เก่นบุนกินเทียงได้ฟังเสียงขับรำสวนเ่าไอหาักน้องแล้วเดินน้องเหยาบอกหัดเจ้าว่าเล่นมาคอนลมหนาวโอ้สาวห่วเจ้าแทนาจำได้อยู่บ่น้องอลาคำสัญญาที่พาสวรรค์ น้องบอกหักอายเมื่อสุดท้ายสองเฮาจากกันไอสัญญาจะมาขอมันแต่เอาจบวันสาวส่สโซน